เดียวครับท่านประธานครับผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ครับต้องกราบเรียนท่านเลขา สถาบันปกเกล้านะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยในกรรมาธิการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ กรรมาธิการได้เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับ เอ่อเข้ามาปรึกษาหารือในกรรมาธิการ แล้วก็ได้เสนอเรื่องเหล่านี้ไปแล้วนะครับแล้วท่านก็รับว่าจะ นำหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยและประสานกับพระปกเกล้าเนี่ยนะครับในการจะทำให้สำเร็จ นะครับที่ท่านบอกไม่สำเร็จนะครับเราก็ประสาน แต่ก็น่าเสียดายครับ พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ใกล้จะหมดวาระรัฐบาลชุดนี้ นะครับก็เข้าใจว่าถ้าหากว่าท่านเลขาจะกรุณา นำเสนอ ทิ้ง เรื่องไว้ก่อน นะครับมันก็อาจจะสานต่อได้ในรัฐบาลต่อไปนะครับตอนนี้ส่วนที่ผมกลับเรียนท่านประธาน ผ่านท่านเลขานะครับว่าสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย น่าจะกำหนดวันสำคัญ ของปีให้ให้เป็นประโยชน์ให้ให้เป็นวันสำคัญของ เยาวชนที่อายุสิบแปดปีของทุกปีเนี่ยนะครับ พอจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับว่าเป็นวันสำคัญของเขาที่เขาเป็นโอกาสแรกจะได้มีสิทธิ์เลือกตั้งถ้าเกิดเรากำหนดวันสำคัญอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับตัว เด็กเยาวชนเหล่านั้นเองแล้วก็สถาบันพระปกเกล้า ก็จะสามารถสร้างผลงานที่ยั่งยืน ที่ปรากฏ ตลอดไปอย่างยาวนานนะครับไม่ทราบว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับขอบคุณท่านประธานครับ